ไหวเอ้ย
ไปเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงกลุ่มเลย
แค่วอซ้อมขำๆเมื่อวานมึงยังแพ้ปากดี
แพ้แล้วโกง
เหี้ย
โกงไม่กลัวไอ้เหี้ยมาเถอะ
ด้วยนะ โกงแล้วแพ้ด้วย มันเข้าใจคำว่าที่เดียวกันไหมน่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอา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 
โผล่มาดิ อืม
ให้มันใส่ไปเถอะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องห้ามใส่สวัสด
อืม เฮ้ยมันเล็งมาละ
ตั้งแต่กูวอมากูรำคาญแค่นี้ที่สุดละ เล่นแม่ง
เดี๋ยวแม่ง ถอดสวัสด มากูจะใส่โอ้ ใส่แม่งสวัสดเลยไหมเอาสวัสดก็สวัสดไป
ให้ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน
สว่านก็เก้าไม่ใช่เหรอวะ เอาห้าร้อยเลย
ไม่ไม่ปรับแล้วปรับแล้ว
มาแม่มึงอะ
เอามันพิมพ์อะไรว่าอ่านให้กูหน่อยดิ
ครับสัตว์ถ้ามึงแพ้มึงหมามากอ่ะอาร์อาร์อาทิตย์ กดกดก็มีอยู่มึงก็ยังจะเข้าใจอะไรยากมากมายวะ
โดนเกาะเรืองแสง
ตามแล้ว
มึงต้องการอะไรกันวะ
นับแล้วนับแล้วนับแล้วอ่านมาแล้ว
แม่ร้อนเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยบังหน่อยบังหน่อย
สอนให้เด็กมันดูดิเกาะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฮีย
ถ้ามึงไม่ติดว่าเป็นเพื่อนแม่กูนะ ฆ่ามึงไอ้สัตว์
มึงหมายถึงใครวะไอ้สัตว์
เฮีย
แม่งโสดเดี๋ยวจะหาเพื่อนแม่เป็นแฟนนั่น
บ้านกูเรียกโตแต่ตัวได้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไมกูสั่นยังวะไอ้เหี้ยพอกูหมั่นไส้มากๆพอกูเวลาโกรธ
มันกดดันเนี่ยแพ้ไม่ได้
ไม่ได้ไอ้เฮียมันใส่เกาะสวัสดิ์ด้วย
ฟิล์มมันไม่มาว่ะ
มันรับหรืออะไรเนี่ยฮะ
ไม่ลุกหรอกเด้อกูบอกเลย
กูเลยลุกเองยัดแม่
ฟิล์มมาแล้วฟิล์มนิ่งนิ่งหยุดหยุดเดิน
มันอยู่ไหน
ฟิล์มเตรียมเตรียมฉีกออกนะเตรียมฉีกออกนะ
อ่ะไอ้บ้านสามเหลี่ยมมีป่ะ ตอมรับ
เอ้าอะไร เหวอ
เหลืออะไร
ไปหนึ่ง
ล็อกล็อกให้หน่อย
ถอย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 
ล็อกให้หน่อย ล็อกล็อกล็อก
ไปสอง
ล็อกล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ล็อกอยู่
ล็อกแล้วล็อก
ยังมีบ้างวะ ไม่ได้ไม่ได้หรอก ชิบหายแล้ว โอ้โหพี่คิวไม่ยิงอ่ะ
ยิงแล้ว
พี่คิวถอยแล้วได้ first ถอย ถอยไปรั้วขาวที่พี่ถนัดอ่ะ
อีกหนึ่ง
สวย เอ้า
นิกนิกยิงข้างหน้ามึงอะ ในพุ่มในพุ่ม
ไป
รถไหนรถไหน
ตายแล้วตายแล้ว
รถจี๊ป พุ่มพุ่มเออวิ่งลอยหลังลอยหลัง
พวก
วิ่งมา
นี่ไง วี เอสวิ่งเฮียอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องรีบดิเราได้ first
ไม่รู้มิลินดา
มึงจะบุกทำไมได้ first เอาชนะไว้ก่อน
อยู่แถวรั้วยาวแน่เลยเฮีย
มันแตะไปกี่ตัว
รอเข้าใจไหมคำว่ารอโหล
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
รอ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 
มันเก็บเราไปกี่ตัว
เก็บไปหนึ่ง
เก็บกูด้วยสอง
สองสองแล้วเก็บมันไปสี่เหลือสอง ปล่อยมันปล่อยมันเราเราได้
ปล่อยมึงเข้าใจว่าปล่อยไหม
สตอมได้เฟิร์
ปล่อยปล่อยเลย
ใจเย็นๆ
สสตอมได้ first
ปล่อยเลย ตอมได้
มันประกาศแล้วสตอมได้
first
first
แล้วเราเก็บมันไปเยอะด้วยเราเก็บมันไปสี่กว่าตัวสี่ห้าตัว เออแป๊บนึง เฉยเลยเฉยเลย มันได้ไม่ไม่เราได้ first เราได้ first ไอเราได้สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ เราได้สี่มันได้สอง
มันเอาเพื่อนมาดูระวังนะ
พวกทำมาเพื่อกันเพื่อนนะ
กูกูหาจุด บีดี เอสไม่เจอเนี่ย
เพื่อนมันทิ้งก่อนไหม
เนี่ยเพื่อนมันมาเดินดูแล้วเนี่ย
หลังรถจุดเกิดเลยเหรอ
เปิดเลย
แบบเจอแพ้ เต้เอาปาก
ไม่ได้ไม่ให้แล้ว
บอกกูบอกอย่าวัดเข้าใจไหมเนี่ย
เราได้ first
เอ้า
ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราได้ first
ได้ first อยู่ไหม
เราเราเหลือเยอะ
ดันมาแล้วว่ะ
เราเหลือสองคนเราเหลือสองคน
สองอ่ะ
มานับ
น่ะแคมป์อยู่ฐานนะมันฝ่ายบุกจะมีประโยชน์อะไรวะ
อ้าวพี่นิกกูไปเลย
มึงบ้าเปล่า เคยวอป่าวะ ไม่มีเวลาได้ได้ไม่มีก็ได้บอกมัน นิก ไม่มีเวลาก็ได้
ถ้ามันไม่มีเวลานี่ฝ่ายบุกก็นั่ง
ปล่อยมัน
มึง
รอฐาน
มันเลือกเอง
วอไม่เป็นมึงไม่รู้เหรออาร์มวอไม่เป็นไอ้ที่เด็กน้อยแค้นเด็กน้อยสัตว์
ไม่บุกก็แม่งก็อยู่ฐานไปดิเฮ้ย
เวลากินส้มตำกูชิบหายเลย
ห้าห้าเฮียอะไรมึง
พอกับแคนกระโปรง
เสียเวลากินลาบดิบกูชิบหายเลยเฮีย
ฮ่าอะไร เออเสียเวลากินส้มตำไม่หายเลยพอกับแคนเด็กน้อยไอ้เหี้ย
เอ้า
อยู่กูยิงมันตาย เออ ตีมาใหม่ดีเลขสิบ
เราใครเนี่ยเรากับคนนับไปเชียว
ต่อกับเฮานี่แหละ มัน มันเป็นแคนในคลิปน่ะ
พี่นิกเลย
เลขสิบ
อ่านี่ไง
<laughs>
ลงเอาไงเนี่ยห้าห้าอะไร
แล้วมัน บอกว่าไงวะ แกสตอมเหรอโอ้กระจอกมากว่ะ
เจ้ามาก
อีกไอสัตว์เอ้ยหนึ่งหนึ่งก้นเนาะ
กูหนักใจกับแคนนี้มาก
หกหกแพ้หกหกแพ้เจ็ดเจ็ดแพ้ท้าหนึ่งหนึ่ง
ทีมกูยังงงเลย
เซียนในสัตว์
เดี๋ยวรีบวอรีบวอจะไปธุระ
มึงเอามาหนึ่งหนึ่งทีละคนเลยไหมแล้ววัดแต้มใครแพ้ชนะมากกว่า
สี่
เออน่าสนน่าสนเดี๋ยวรอวอกัน
ห้านะโอ้กูออกให้ก็ได้มากูออกเอง
เออห้าห้า
มา สัตว์กูออกเองกูไปกินส้มตำนะ
ตัวกูออกหนึ่ง
กูออกเองเอาไปเลยเดี๋ยวกินส้มตำ
แป๊บบอกก่อน
ไร้สาระ
ไปกินส้มตำแป๊บหนึ่งกู
เดี๋ยวไม่ใช่
ออกก่อนก็ได้ออก
ก็นั่งอยู่
กูบอกมัน
ก่อนก็ได้มันไร้สาระไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันอ้างอีก
อีกดิดไปเลยพี่ดิดไปก่อน
เออกูคิวครึ่งไปขึ้นไปดิเนี่ย ไอสัตว์
โอ้ ข้างล่างก็ดิดได้
ส้มตำกัน
สอง
ไอ้คลิปไปโพสต์เลย
เฮียกูวิ่งไม่ทันว่ะ โอ้ยเฮ้ยสองต้น โซดาเตรียมโดดยิงแล้ว
แปลงร่าง
เฮ้ยแม่งมาแล้วเฮ้ยแม่งมาไวมาก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ฝั่งนี้ ก็ใช่ไงมันโกง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูละ
อุ้ยอุ้ยวีเอสวีเอสอยู่ขวาวีเอสอยู่ขวา
ตรงไหน
วีเอสอยู่ฝั่งขวารั้วรั้วไม้
เออ กูฉีกเข้ามาเก็ตมึงยิงได้
ที่มันมาไวจังวะ
เออเห็นละ
โซดาไปช่วยโซดา ช่วยอาร์ม
ตามมาแล้ว
แป๊บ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 
ได้แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
จะยิงวีเดส
ไปที่
ไอ้เหี้ยวีเดสไม่ตาย เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
ระวังระวังเอสดีระวัง
เออ
ระวัง โซดาวีเดสอยู่ขวายิงได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะแหลมมาว่าน่ะโซดาเห็นไหม
ตายวะ
เยสโดดยิงว่ะสุดยอดไอ้เหี้ย แม่งทำได้ไงวะกูยังโดดยิงแล้วเป้านี่บินไปดาวอังคารเลยเหี้ย
มันต้องโดดแล้วแบบเหมือนสโคบอ่ะ
โดดแบบกูอะ
สองคนสองคน รั้วไม้สองคน
โซดาโอ้โหเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงฟรีเลยเนี่ย
รั้วไม้มันอยู่รั้วไม้ถ้ามันจะข้ามมาก็น่าจะได้มั้ง
โซดาหน้ามาเก็ตมีหนึ่ง สาย
อะไรวะ
สายอะไร
ไอ้ว่าสายอะไรของมันวะน่ะก็ห้าห้า
ฮะ โอ้ยโทษโทษโทษเปิดละ
พ่อมึง
มึงบอกว่าไม่มีเวลา หายไปหมด
ของแม่งวะ
ตายตายตายเจอนี้กูตาย
ตายตายเวียดไม่โผล่เลยตาย
ตายเลย กูตายเลยเล่นแต่แคนเฮียอะไรเนี่ยตอน
ไอ้คิดกี่รอบแล้วนี่ เวียดมันถ้าปีนรั้วไม้มันจะไม่โผล่ละมันจะปีนรั้ว
โซดามึงล็อกวีเดนนะ
ฮะ
ไอ้คิดกี่รอบแล้ว
ทำได้ไหม
ตายแล้ว
ไม่ค่อยได้ว่ะยังไม่รู้
เอาแค่แค่นี้กำลังนี่
เอาให้ได้สู้ๆโซดามายืนบนนี้ดิมึงจะยิงได้แต่ระวัง
เอา
ได้
เอานะ สาม สองหนึ่ง
เวียดโผล่มือตาม
แป๊บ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 ตรงกู ได้มีมันมีฝั่ง market ตัวหนึ่งเดี๋ยวกูเคลียร์ market ก่อน เยี่ยกูตายว่ะ มีมันสองตัวกูอยากออกมาไม่ได้เลยฟิล์ม
ไป
สวยอาร์ตอาร์ต
ไป
ได้เฟิร์สได้เฟิร์ส
ถังขยะถังขยะมีถังขยะฝั่งกูสองตัวดันกลับไปหลังเลี้ยลองตัวหนึ่ง ถังขยะตัวหนึ่ง ตรงป้ายเนี่ยถังขยะตรงศพกูเนี่ย เอทีโดนยิงฟรี
ตาย
เนี่ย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 ตรง
โซดาอย่าโซดาล็อกให้หน่อยได้ไหม
มันโผล่มือโซดายิงไม่เป็น
ไม่ไม่ต้อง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 กูกูรู้ละ
โผล่มือ
มัน
อยู่
ฟิล์ม
วิ่งไงวะ
หน้าอยู่หน้าอาหมอ
มึงมึงมาวัดกับตัวนี้ได้ฟิล์มมาวัดกับตัวด้านหน้าได้ มันอยู่ถังขยะแล้วเพื่อนมาหลังเลยแล้วลองคอยช่วยอยู่อีกตัวนึง เนี่ยเนี่ยตรงศพกูอะ ศพกูตัวนึงเออยิงกดไว้ยิงกดไว้
มามา หน้าล็อกไปเลย
ยิงกดไว้เพื่อนยิงกดไว้ฟิล์มเอา
หลังเล็กคิวยิงตายแล้ว เออ
หน้าโซดา
มีกำแพงขาว กูขอกูขอ
ตาปล่อยแล้วนะ ตาย
หมด
บอเหี้ยไม่เป็นสักอย่างแม่มึงตายแม่เย็ด
มาแล้วทำไมมึงตกรอบแรก ใช่ป่ะแค่มันตกรอบแรกป่ะวะ น่าจะ ไม่ใช่เราไม่ได้วอลกับมันคนละสาย คนละสาย
มันมันยืมตัวมันไปไง
เกมเฮียแม่งพิมพ์มาได้เวลาหนึ่งหนึ่งพิมพ์แซดมึงลงมา มึง
ไป เอาเลยไปหนึ่งหนึ่งก็ หลายเรื่องเหลือเกินไอ้นี่ ศึกที่ยิ่งใหญ่
ได้เวลาหนึ่งหนึ่งไอ้ยังแม่งแบบได้เวลาหนึ่งหนึ่งพิมพ์แซ่บเหมือนดูคนต่อยกันอ่ะใน market อ่ะแล้วทุกคนล้อมดูกันอ่ะ
พิมไอ พอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนนะทำธุระก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคเยี่ยมมาก
เก็บเก็บสองอ่ะเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ เห็นปะ คิวเก็บอีกตัว คิวเก็บข้างเลตลองอีกตัว
แต่มันอยู่ไหนอะ นี่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมันใครเนี่ย
ใช่มันจะหนึ่งหนึ่งกับใครเหรอมันจะหนึ่งหนึ่งกับฟิล์มเหรอ
นี่เหรอ เออ
แป๊บหนึ่งขอไปดูด้วย
นี่เหรอ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้คิมเบอร์ไอ้นี่ก็ท้ามึงเหมือนกัน เฮ้ยคนอื่นออกมาเออ
นับเลย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูตั้งนี้กัน แป๊บกูตั้งไว้ก่อน
ตั้งแต่เถียงกันนะ
มันฟาร์มาสนี่หว่า
เฮ้ยคนอื่นอย่าเข้าไป
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดิ
ขอไปดูก่อน ไปดูด้านนอก ปิดไปทันแล้วมั้งนี่
เออเนี่ยกูปิดให้แล้วอ่ะ เออ เอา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  อะไร ลาวลาว
ระวังระวัง
ลาวเลยโอ้โหสามต่อหนึ่ง เอาดิเอามึ งเข้ากูเข้าเหรอเอาดิ
User joined your channel.
อะไรของมัน
วอลเสร็จ
กูจะยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอ่ะ
จะหนึ่งหนึ่งหรือว่าอะไรวะแม่งไอ้เหี้ยแม่งไร้สาระว่ะ
ตี้ตี้แป๊บ ฟิล์ม ตะกี้รับ
วอลเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
สามสองหนึ่งฟิล์มฉีกขวานะฟิล์มรับตี้ก่อน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวดิพอมันออก
วอลวอ
เฮ้ยมัน
มันออกมาแล้ว
ลเสร็จแล้วยัง
ออกมาหนึ่งมันออกมาหนึ่งคน
วอลเสร็จแล้วยัง
มันออกมาหนึ่งคนสองสอง
อ่า
User left your channel.
อ่ามันเหลือสองสองอ่า
เอาตัวหลักๆไปเลย
อ่า
เมียวอย่าขึ้นมาไปก่อน
แมวเหี้ยออกไปเลยพี่
ไอฟิล์มรับตี้กูดี
กูตี้กับพี่เขาอยู่
ไปแล้วจะห้ามยิงกูนะเว้ย อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี้ให้เดี๋ยวตี้ให้ใครนะ
เมียวอย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการแม่งก่อนบอกบอกมันก่อนแป๊บ
ส่งไปน่ะ
นี่ไงไอสัตว์ขวางไอสัตว์สมหน้า
ใครวะ ปานหวย
สี่สองสองตอนนี้
ว้า
โอ้ยเหี้ยมาโคประมาณ ตัวยิบหายประมาณสองคนด้วย
เมียวไปก่อน
โดนมาโคนี่งานงาม
โอ้พี่ถ้าสมมติระเบิดเป็นลูกนึงนี่แล้วคนที่ยืนน่ะเป็นไงวะ
โอ้ย เมียวอืมกูยิงแล้วไปไปไป
หลังเจอยิงพ่อตายทั้งแคนไปเลย
ตีอาร์ตไปด้วย
เฮ้ย อีกอีกคนตี้หน่อยดิอีกคนรับตี้หน่อย
สวย
เอา
อาร์ตอาร์ตอ้อมดิ
รับเลยเอาเลย
วายจัง
โอ้
จบนะจบนะ
โอ้
มาโอ้โอ้แมวแมวแมวโอ้ขอโทษนะ
เหมือนแบบ เฮ้ยไม่ใช่กู โอ้โหอัดคลิปไปด้วย
โอ้
คาคลิป
วางอะไรกันนะ
วาดไปด้วยไอสัตว์บันเทิงบันเทิง
ขอ วี เอส เอส แม่ง
แคนหมาไอควายอัดไว้เลยเนี่ยกูพูดผ่านคลิปเลยแคนพวกมึงอ่ะมันหมา
พวกมึงมันแค้นหน้าหนังหีหนังหีมันแม่มึงโง่มันพ่อมึงอ่ะ
เออ
วอก็แพ้วัดหนึ่งหนึ่งก็แพ้สองสองก็แพ้ทีเอ
สันดานเหมือนแม่มึงไง
เออหัวคุยแฟนหัวคุย
ก็แพ้โอก็แพ้อะไรก็แพ้มึงอ่ะ
หนึ่งหนึ่งก็แพ้ควายเอ้ย
เออ
รอบแรกก็เกรียนเขาใส่สวัสดหน้ามึงนี่ วอบอกเข้าหน้ามึงเกตไม่ได้แม่มึงนี่สไนสองแม่มึงนี่ เออ
ตาแรกลุมพวกกูด้วยควาย
โอเคของมากัน
เว
พีเอสเขาอยากก็เขาอยู่ซุ่มอยู่หลังเนี่ยมันกล้องของก้านเขายิงเลยอ่ะเมื่อกี้
นึกว่าแน่ที่แท้ขนมกรุบไอ้ควาย
นะนะ ตัวแอบไปวะ กองการนี่ยิงเลยวะ
อ่อนจิบหายเหี้ยบ้านกูเรียกบอลเติร์กพวกมึงอ่ะ
กันตีนเงาแคนหัวไฟ
อะไรวะ มีเล่นมันยิงไง
ตรงกี้ ก็ไอ้พวกนี้มันยิง
กิวขี้หมาเตียงอยากจะจับด้วยเหี้ย
บาบามันนี่ขอเรามั่งยิงไง
ฮะ
บามันนี่ขอเรา
แคนเขาอันนี้เป็นพวกนี่ คนละนี่ คนละแคนกัน
พวกแคนเด็กปสองที่เพิ่งฝึกเล่นมาชนะแคนมึงเลยเหี้ย
แฟนยิงสาดไปเลยกัน
ของการยิงไปเลยวะกันตีนเงามา
จะนะ
เวลาวยิบหายสัตว์กูล่าไม่ทั้งแคนแล้วเป็นเหี้ยอะไรเอาอีกาลงมาหาแม่
ซุ่มเนี่ย กองการนี่พอพอ
เอาอะไรลงมา
เดี๋ยวเปิดยิงตาย
ฮะ
โอ้ยเหี้ยบอกกูหมดกูจะไม่ยิงตาย
อะไรมึงทำอะไรกันเนี่ย
มันเกรียน แพ้ไปแล้ว วัดสองสองก็แพ้วอก็แพ้
พิมพ์มาว่าไง
แล้วเค้นหานั้นไปตายแล้วเหรอ
แพ้หมด
ฮะ
หานั้นตาย
ตายหมดแล้วยิงฟางหมดแล้ว
มันเอาปืนอะไรมายิงพวกมึง
นี่แคนอะไรนะ
มันยืนยิงกูเลยเหี้ย
อาร์ ทีอาร์ เอ็ม
มันยิงกูเนี่ยสัตว์มันเล็งกูคนเดียว
ตายเลยอ่ะ
กูตาย
อืม อืมใครวะ ใครมาแก๊ปปูวะ
พวกเล็ก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครมาแก๊ปปูวะ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อาร์พี
เอาไอ้ไอ